งมากนี่นะ เออ damage ไม่ได้แรงนะทำไมเราไม่สู้วะ พอ monster damage เยอะไม่กล้าสู้นะ ข้ามมาซะละ นอนก่อนแล้วกันมันค่ำแล้วไม่ใช่อะไร ไม่อยากให้ monster เกิดนะ เดินทางมันทั้งวันแล้วเดินทางไม่จบไปยังสวรรค์หน้า นะตอนนี้ก็เป็น อี พีหนึ่งเรียบร้อย ก็ จะเริ่มทักทายสวัสดีใหม่นะ ไม่เอาดีกว่า มีเสาสะพานมันก็ต้องมีนะเพื่อความสมจริง มันก็ มารบกวนงานก่อสร้างของฉัน ขึ้นมาหายใจก่อน ไม่ได้ตายเพราะซอมบี้นะจะตายแบบจมน้ำเนี่ย จะตายไม่ได้ไม่อยากตาย monster ที่ทุกคนกลัวคือ ก็เราก็เรารู้อยู่แล้วแหละ เราก็กลัวอยู่แล้วแหละ monster อะไร creeper ไง แต่ถ้าสู้ได้ก็สู้ไปนะ แต่บางทีเราก็หลบหลีกไม่ทันนะ โอ้โห วางผิด อ่าเอ้ย เอาขวานนี่โอ้ทุบตรงนี้ก็ช้าอีกแล้วยิ่งขุดบล็อกใต้น้ำช้าเราก็คราฟขวานด้วยกัน ขวานอะไรอะหินเราหมดแล้ว มันต้องเป็นขวานไม้ที่จะขวานได้ นั่นสิ เออหินหมดไม่ครับขวานหินก็ บ้าแล้ว เราเรามีความรู้เรื่องเกมแล้วนะ
น้องอย่าอม น้องลม
นี่เราเราจะทำอะไร เปลืองไม้สุดๆเลยเราอุตส่าห์ตัดมาดีๆ ใช้โหมดทีทียังเร็วกว่าตั้งเยอะเลย ขอโกงนิดนึงนะทุกคน กี่บล็อกที่เราวาง หนึ่ง สอง สามสี่ สี่กลับมาสี่บล็อก โอ้โหขี้โกงมากเลย ใช่แค่นี้ โอ้หกสิบสี่กลับไป เจอนะ ถูกไหม ถูกไหม เออ ตายแล้วนะสิทำอย่างนั้น บ้าการเลย เฮ้ยแล้วต้นสะพานเราจะทำไง <laughs> ล่าสุดเราเจอบั๊ก ไอ้ อีบ้านี่ มึงไปเอาไทยดิมาจากไหน อยู่ดีก็สปอนเกิดต่อหน้า บ้าเอ้ย เครียดเครียดเครียด คนอื่นเราเครียดเรื่องงานเราเครียดเรื่องอะไรเรื่องเกมเนี่ยนะ โอ้ยอีซอมบี้บ้านี่ จะทำบ้าน เพิ่มมาทำไมก็ไม่รู้ซอมบี้น้ำ จมน้ำตาย เป็นบั๊กอย่างเงี้ย คนดูดิ <laughs> ล่าสุดเกมติดบั๊กเรียบร้อย วิธีแก้คือมีไหมก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยแค่นี้ก็พอละ หรือว่าเราจะขยาย รู้สึกว่าเราต้องขยายเป็นสามคูณสามเนี่ยมันดูเล็กเกินไป อ่ะขยายก็ขยาย แต่บั๊กคาบของเนี่ยจะทำให้เราคาบอย่างอื่นไม่ได้ นะ ขอ บันได ที่เหลือเป็นไม้ ฝั่งนู้นก็ไม่ต้องนะ เพราะว่ามันเป็นแค่บันไดหน้าบ้าน เราว่าเราต้องน่าจะโกงในการเสร็จนะ รู้สึกว่ามันต้องโกงในการเสร็จนะ ทำผิดไม่ใช่เหรอ ดูสิ ทำผิดก็ต้องมานั่งแก้ นี่ก็บั๊กคาของก็ยังอยู่
ไอ้พี่กาว กาวมึงยึดเล่นบ้างจ้ะลูก เออลูก กาว
โอ้
ลูกไปช่วยทำงานก็มั่งลูกไปจ้ะ
คนพึ่งแว่นอ๋อ
หนา ก็อยู่ห้างมันเลย มันไม่เล่นเดี๋ยว เดี๋ยว
เสร็จผมจะตายพอดี นี่ไงผมยังไม่ทันขาดครับ ก็ตาย แต่ว่าบั๊กคาของเราต้องแก้นะเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะเวอร์เราหรือเป็นเพราะตัวเกม น่าจะเป็นที่เฉพาะเวอร์เรานะฮะ เรา แบบเอาชีวิตรอดกับครีเอทีฟ นี่ นี่ประตู ประตู แล้วเราก็ทำเป็น ช่องหน้าต่างเล็กๆตรงนี้ โอเค อีกวันนี้คือมันจะ ฟ้องเกินเรื่อง บัคคาบของ เอาดาบไปเก็บหรือไปสู้มอนเตอร์ คนอะไรไปเนี่ย อ่ะก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วแต่เราไม่มีไฟยังไม่มีไฟ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันมาก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเราเล่นกันมาสองคลิปกว่าๆแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย